แล้วครับที่ลำพูนวอริเออร์สเตเดียมครับอุทัยธานีเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับบุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีเข้ม มาแล้วครับหนึ่งเกบ้าเอาแล้วครับแล้วซ้ายมีเติมมาแล้วครับเห็นไม่เห็นอ่ะปาดมาล่องล่องจับหนึ่งว่ายิงเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับใส่สกอร์เรียบร้อยเลยครับอนันต์ยอดสังวานโอ้โหยิงไปมุมนั้นแต่โอ้โหแกยิงแบบที่ไม่ต้องเซฟครับโอ้โหเดวิสทำทางให้เข้าในแล้วจะแตะหนีสวยครับได้ยิงลูกนี้ชนเสาโอ้โห เกือบตีเสมอเป็นหนึ่งตอนเข้ามาลูกนี้บุญเกตออกมารับเอ้าแล้วบอลแรกเสียไม่เจอแล้วยิงโอ้โหไม่เข้ากรอบครับจังหวะนี้ กิเกนริเก้ครับออสมานได้ยิงลูกนี้เฉียวเสาแรก
โอ้โหต้อง
หยอดเข้ามาแล้วโคกลูกนี้โอ้โหตรงตัวครับลูกโหม่งของวิเตอร์คาโดโซขวาปาดเข้ามาเอาจับบอลแรกไม่ดีแล้วกลายเป็นยิงเลยโอ้โหเฉียวเสาออกไปครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับลำพูนวอริเออร์ครับ เปิดบ้านนัดแรกครับเอาชนะอุทัยธานี เอฟซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ